เข้า flow โดยใช้ Lo-Fi Beat ดนตรีประเภท Lo-Fi คืออะไร ที่หลายคนใช้ฟังตอนทำงานตอนอ่านหนังสือ มันดีจริงไหม จะเล่าให้ฟัง save เก็บไว้ได้เลยครับ ก่อนอื่นอย่างแรกเลย ผมอยากให้จำประโยคนี้ไว้ก่อน ถ้าคุณอยากฟัง Lo-Fi เพื่อเพิ่มสมาธิในการเข้าสู่ Flow State ถึงแม้ว่าเพลงจะเปิดอยู่ แต่เป้าหมายสูงสุดเลย ก็คือการลืมไปเลยว่าเพลงเปิดอยู่ เก็บประโยคนี้ไว้ในใจก่อนนะครับ ให้นิยามว่า Lo-Fi คืออะไร Lo-Fi ก็คือความเรียบง่าย จังหวะของดนตรีที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อน มี beat ของกลอง มีความแจ๊ส มีความฮิปฮอปเบาๆผสมกันแบบลงตัว แล้วก็จะไม่มีเสียงร้องเลย คือมันจะเป็นเสียงดนตรีที่บรรเลงไปในระดับเดียว แล้วก็ไม่มีจังหวะที่มันพุ่งโดดสูงจนทำให้คุณตกใจหรือว่ารู้สึกอยากลุกขึ้นมาเต้นเควินบูธเนี่ยผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมองบอกไว้ว่า เพลงที่ดีที่สุดสำหรับฟังเพื่อช่วยเพิ่มสมาธิเนี่ยต้องเป็นเพลงที่ไม่มีเสียงที่เปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน เช่นพวกเนื้อร้องหรือว่าเสียงที่มันพุ่งโดดสูงออกมาเหมือนเพลงป๊อปเพลงร็อกทั่วๆไป ลองนึกภาพดูนะ สมมุติว่าคุณกำลังดูหนังอยู่ แล้วพระเอกนางเอกเนี่ยกำลังวิ่งเข้ามาถึงซีนที่กำลังโรแมนติกกำลังเข้ามากอดกันเลย ใกล้จะถึงกันละ อยู่ๆก็มีโฆษณาเด้งแทรกขึ้นมา คุณจะหลุดออกมาจากอารมณ์ที่กำลังอินกับหนังตอนนั้นทันทีเลย ตอนฟังเพลงระหว่างทำงานก็คล้ายๆกัน คุณอยู่ใน flow เรียบร้อยแล้ว แต่แล้วมันก็มีเสียงบางอย่างที่มันฉุดคุณหลุดออกจาก flow เพลง Lo-Fi ที่ดีนะก็จะเป็นเพลงที่มีจังหวะความเร็วแบบพอดีพอดี แล้วก็ไม่ช้าจนเกินไปจนทำให้คุณง่วงนอน และการที่เราได้ฟังเพลง Lo-Fi ที่มี pattern เดิมๆอย่างเงี้ยซ้ำวนไปเรื่อยๆ เมื่อถึงจุดๆหนึ่งอ่ะมันอาจจะให้ความรู้สึกที่แบบคล้ายๆเหมือนโดนสะกดจิตหน่อยๆเหมือนตกอยู่ในภวังค์แล้วเราก็จะถูกดูดเข้าไปอยู่ในโซนที่มีแค่เรากับงานที่อยู่ตรงหน้าแค่นั้นน่ะเหมือนเสียงเพลงอ่ะมันตัดเราออกจากสภาพแวดล้อมภายนอกไปเรียบร้อยละแล้วถ้าลงลึกไปอีกอ่ะคือมันจะถึงจุดที่ว่าคุณลืมไปเลยฮะว่าคุณเปิดเพลงอยู่ คือถ้าเกิดว่าเพลงมันหยุดเล่นไปอ่ะเราก็จะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าเพลงมันดับไปแล้วโฟกัสของคุณเนี่ยจะอยู่กับงานตรงหน้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์คือถ้าเกิดมีคนมาเรียกก็อาจไม่ได้ยินนะต้องเดินมาสะกิดนั่นคือสภาวะที่คุณอยู่ใน flow state แบบสมบูรณ์แบบละ Lo-Fi เนี่ยมันไม่ใช่แค่การฟังเพลงทั่วๆไปนะ มันเป็นแค่ตัวชักนำอะที่พาคุณเข้าสู่สมาธิแบบจดจ่อขั้นสุด เพราะฉะนั้นตอนฟัง Lo-Fi เนี่ยเราจะไม่ไปโฟกัสว่ามันถึงท่อนนี้แล้วนะ ท่อนนี้มันเพราะดีนะ เราจะไม่ทำอย่างนั้นเลย คือแค่ปล่อยให้เพลงมันสร้างบรรยากาศในการทำงานก็พอ Lo-Fi music นะฮะลองหาฟังกันได้มีเลือกฟังเยอะมาก แล้วก็ลองไล่ฟังไปเรื่อยๆค่อยๆหาตัวที่มันเหมาะกับเรามากที่สุด